ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อาจารย์มานีคะเดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะดูคืออะไรคะ
อ่าสิ่งแรกที่เราจะดูก็คืออ่าเราจะบนนี้กันไหมครับ
ได้เลยค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นงานที่ผมสะสมไว้นะฮะงานที่คุณจรัญได้ทำ
อ่า
วิถีคนกล้าก็เป็นหนังอ่าเป็นหนังที่กำกับโดยคุณยุทธนามุกดาสนิทนะฮะ ยกกองไปถ่ายที่เมืองเหนือก็เป็นหนังหนังแห่งปีเหมือนกันหนังได้รับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
เป็นเรื่องของชนเผ่าครับเป็นเรื่องของชนชนเผ่า
ชนเผ่าของคนภาคเหนือ
ใช่ครับ แต่งโดยมาลาคำจันทร์ ซึ่งได้รับรางวัลซีไรต์
ค่ะ อืม
นะครับ แต่แต่แต่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้มากกว่า
ค่ะเรื่องอะไรคะ
นะครับกาเหว่าที่บางเพลง
อันนี้คุ้นมากค่ะ
บทประพันธ์ของอาจารย์หม่อม คึกฤทธิ์ปราโมช
อ๋อหนูจำได้ว่าหนูเคยชมภาพยนตร์นี้ตอนสมัยเด็ก
ใช่ครับ กันตนาได้สร้างทุ่มทุนสร้างหนังเรื่องนี้
ๆค่ะ
ถือว่าเป็นหนังใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นหนังใหญ่มากเป็นหนังวิทยาศาสตร์เรื่องแรกของเมืองไทย
ค่ะ
ไซไฟมีเครื่องเหาะเหินเดินอากาศมี
อืม
คุณจรัญเป็นคนทำเพลง ประกอบหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่อง
อืมค่ะ
โดย image แล้ว คุณคิดว่าคุณจรัญเป็น นักร้องโฟกซองเล่นเพลงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่เปล่า
โฟกใช่เล่นแบบ ค่ะดนตรีภาคเหนือ
แต่ถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วจะบุ้มบัมบุ้มบัม เพี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยฮะหนังเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ของหนังไทยอีกอย่างอีกมุมหนึ่งนะครับคือ เป็นหนังเรื่องแรกที่ ใช้ระบบเสียง Dolby System แล้วเดี๋ยวนี้ก็ หนังไทย ก็เป็น Dolby System กันกันหมดแล้ว
กันหมดแล้วอืมค่ะ
ความเป็นสากลของคุณจรัญยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สู่ขวัญอันยิ่งใหญ่
เป็น
Man of La Mancha
ละครเพลง
เป็นละครบรอดเวย์
อ๋อ
คุณตัวสรัญยูคุณจรัญมโนเพชร คุณตัวเล่นหกรอบคุณจรัญเล่นเจ็ดรอบนลินทร์ ณ บางช้างเล่นเป็นนางเอกสิบสามรอบ
โอ้โห
เป็นละครที่ใหญ่มากในยุคนั้นนะครับเมื่อปีสามสิบนะครับทุกคนคิดถึงงานชิ้นนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการ restage โดย พระเอกที่ตกเครื่องนักร้องที่
เจมส์เรืองศักดิ์
ใช่แล้ว
ค่ะ นี่ทายถูก <chuckles>
นักร้องที่ ซูเปอร์แมนที่ตกเครื่องบินแต่ไม่ตายอะไรเงี้ยยอดเยี่ยมมากน่าทึ่งมากนะครับนี่นี่คืองานชิ้นเด่นๆว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะน่าทึ่งมาก อืม เป็นงานที่เกี่ยวกับละครแล้วก็ภาพยนตร์
ใช่ครับ
ค่ะ นอกจากนี้หนูยังเห็นด้วยเกล้าค่ะ โครงการหนังไทยเพื่อในหลวง
หนังเรื่องนี้คุณจรัญแสดงตั้งแต่เป็นคนหนุ่ม
อืม
จนเป็นคนแก่ผมหงอก
โอ้โห นอกจากเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
และได้รับรางวัล สุพรรณหงส์ทองคำในฐานะนักแสดงนำชายของหนังเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคแน่นอน ก็ทางไฟสตาร์และคุณบัณฑิตเนี่ย สร้างเพื่อถวายในหลวง
ไป ค่ะ
คุณบัณฑิต ผู้สร้างได้ซ่อนไว้ซ่อนปรัชญาไว้ อยากรู้ไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
ทุก ครั้งที่มีงานพระราชพิธีแรกนาขวัญ
ค่ะ
ชาวไทยเราชาวนาเราจะทำไง
ไปเอาเมล็ดพันธุ์พืช
ต้องใช้คำว่าไปแย่งกันเก็บเมล็ดพันธุ์พืช
ไปแย่งอ่าฮะใช่ค่ะ ใช่
ตอนนั้นคุณจรัญยังเป็นหนุ่มอยู่นะฮะชื่อว่าเสาคำนักแสดงในบทของเสาคำเป็นหนุ่มอยู่
ค่ะ
ก็ได้ลงมาเป็นคนเชียงรายอยู่อยู่เมืองเหนือ ได้ลงมาแย่งเก็บข้าวเหมือนกัน
อืม แล้วเอาไปปลูก
แล้วก็เอาไปปลูก แต่ระหว่าง ทางที่เดินเข้าบ้านเนี่ย ได้มีแม่เลี้ยงคนหนึ่งรู้ว่าเสาคำไปเก็บเมล็ดมา
ค่ะ
ขอแบ่งสองเม็ดสามเม็ด เอาไปใส่ตลับสีผึ้งสีปาก แต่เสาคำ
เอาไปปลูก
เอาไปผสมในพันธุ์ข้าวปลูก เห็นไหมครับคุณเห็นปรัชญาข้อนี้ไหม
การนำเอาไปใช้ ที่ต่างกัน
ใช่ ถ้ามัวแต่งมงาย แค่ สีปากเอาข้าวในหลวงแล้วสีปาก
มันก็จบ
ไม่งอกเงยนี่ครับวิทยาศาสตร์ แต่นี่ เอาไปผสมในพันธุ์ข้าว
เมล็ดข้าว
แล้วก็
ได้ผล
เจริญเติบโต นะครับ
อืม ค่ะ แค่คิดต่างก็ชีวิตก็เปลี่ยน <chuckles>
ใช่ครับ
ในขณะที่น้องแพมและคุณมานิตกำลังพากันเดินเที่ยวชมจรัญมิวเซียมนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงพูดคุยจากคุณมานิตและน้องแพมตลอดนะคะ และเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าหูสามารถทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้เรามีเกร็ดความรู้มาฝากกันค่ะ หูเป็นอวัยวะรับเสียงโดยตรงและมีความสำคัญมาก หูของเราประกอบด้วยสามส่วนคือ หูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นใน ซึ่งในแต่ละส่วนจะมีส่วนย่อยประกอบอีก ดังนี้ หนึ่ง หูชั้นนอก คือหูที่อยู่นอกสุดต่อถึงเยื่อแก้วหู ประกอบด้วยใบหู ทำหน้าที่รวบรวมคลื่นเสียงต่างๆ เข้าสู่รูหู ช่องหูชั้นนอกคือส่วนที่อยู่ถัดจากใบหู เข้ามาถึงเยื่อแก้วหู ทำหน้าที่เป็นทางเดินของคลื่นเสียงเข้าสู่หูส่วนกลาง เยื่อแก้วหูเป็นเยื่อบางๆ ทำหน้าที่รับการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียง และแยกคลื่นเสียงที่แตกต่างกันได้ สอง หูชั้นกลาง คือส่วนที่อยู่ถัดจากเยื่อแก้วหู เข้ามาถึงส่วนที่ขดเป็นก้นหอย หรือคอเคลีย ประกอบด้วยกระดูกสามชิ้น คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลน ทำหน้าที่ในการขยายการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงให้มากขึ้น แล้วส่งต่อการสั่นสะเทือนเข้าสู่หูส่วนใน เพื่อแปลความรู้สึกส่งต่อไปยังสมองค่ะ สาม หูชั้นใน คือส่วนที่อยู่ถัดไปจากกระดูกโกลนเข้ามาด้านในประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆ คือ ท่อขดก้นหอย หรือคอเคลีย มีลักษณะเป็นท่อเล็กๆ ขดเป็นวงซ้อนกันอยู่ซ้ำๆเหมือนหอยโข่ง ภายในมีของเหลวบรรจุอยู่ ภายในท่อมีอวัยวะรับเสียง เมื่อรับคลื่นเสียงจากหูชั้นกลางแล้ว จะส่งต่อไปทางเส้นประสาท เพื่อนำไปแปลความหมายที่สมองค่ะ Vestibular Apparatus มีลักษณะเป็นท่อโค้งวงกลมเล็กๆ สามวงเรียงติดต่อกัน ภายในท่อนี้มีเยื่อบางๆ ที่มีประสาทรับความรู้สึกเกี่ยวกับการทรงตัวกระจายอยู่ อวัยวะส่วนนี้จึงทำหน้าที่ช่วยในการทรงตัวของเรา และยังมีส่วนที่ติดกับ Vestibular ที่เรียกว่าประสาทรับฟังค่ะ นอกจากนี้หูของมนุษย์ก็ยังสามารถรับฟังเสียงที่มีความถี่ของคลื่นเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ ในขณะที่สัตว์บางชนิดก็สามารถได้ยินเสียงที่เราไม่ได้ยินนะคะ เช่นสุนัข แมว ค้างคาว เพราะสัตว์พวกนี้สามารถรับคลื่นความถี่สูงมากกว่าที่มนุษย์จะรับได้ค่ะ และเสียงที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ก็คือเสียงที่ดังเกินกว่า แปดสิบห้า เดซิเบลค่ะ